สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันพฤหัสบดีนะคะ นักเรียนก็จะเรียนในหัวข้อของการบวกและการลบเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวยังไงไปพบกับบทเรียนกันเลยค่ะ
การบวกการลบเศษส่วนนะคะ จะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้าที่ 38 นะคะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดไปที่หน้า 38 นะคะ นักเรียนจะเจอสถานการณ์ของ การบวกของวุ้นอัญชันกับวุ้นใบเตยนะคะ จากรูปนะคะบอกว่าแก้วตามีวุ้นในถาดขนาดเดียวกัน เป็นวุ้นดอกอัญชันเศษ1/2ถาด และวุ้นใบเตยเศษ3/8ถาด แก้วตามีวุ้นทั้งหมดกี่ถาด และมีวุ้นดอกอัญชันมากกว่าวุ้นใบเตยกี่ถาดนะคะ ทีนี้จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าถาดเป็นรูปวงกลมนะคะ สีม่วงจะเป็นวุ้นดอกอัญชันนะคะ แล้วก็สีเขียวจะเป็นวุ้น ใบเตยนะคะ ทีนี้เนี่ยขนาดถาดเท่ากันแต่การแบ่งต่างกันใช่ไหมคะ ถ้าเรานำดอกวุ้นทั้งสองอันนะคะ มารวมกันในถาดเดียวก็จะได้ดังภาพนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้าวุ้นทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็นส่วนใหม่ ก็คือแบ่งออกเป็นเศษส่วนที่เป็น8ส่วนเท่าๆกัน ตามรูปด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีวุ้นที่รวมกันแล้วจะได้เท่ากับ7ส่วนใช่ไหมคะจาก8ส่วน ดังนั้นวุ้นทั้งหมดก็จะมีเศษ7/8ของถาดนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการแสดงวิธีทำนะคะ จากตรงนี้นะคะ วุ้น ดอกอัญชันมีเศษ1/2แต่พอเอาไปรวมกับวุ้นที่เป็นใบเตยเศษ3/8แล้ว เราจะรวมนะคะ โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ จากเศษ1/2ให้กลายเป็นส่วนด้วย8นะคะ ดังนั้นเศษ1/2ถ้าเราต้องการทำให้เป็นส่วนด้วย8ก็คือการคูณด้วย4เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ4/8บวกกับเศษ3/8ตรงนี้นะคะ เวลาเราบวกนะคะ เราก็จะนำเฉพาะตัวที่เป็นเศษเท่านั้นนะคะ มารวมกัน ส่วนตัวส่วนนะคะ เรายังจะเขียนเป็นตัวส่วนเท่าเดิมก็คือส่วนด้วย8นั่นเอง ดังนั้น4บวก3ก็เป็น7นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย8แบบนี้นะคะ ดังนั้นแก้วตาก็มีวุ้นทั้งหมดเศษ7/8ถาด ทีนี้ถามว่าวุ้นดอกอัญชันมากกว่าวุ้นใบเตยกี่ถาด ตรงนี้นะคะ เราจะหาจากอะไร เราก็จะหาจากการลบกันนะคะ การลบกัน ซึ่งจะเป็นการลบกันของเศษ1ส่วน2ลบกับเศษ3ส่วน8เวลาเราลบกันก็ทำวิธีการเหมือนเดิมนะคะก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือทำให้เป็นส่วนด้วย8นะคะเมื่อทำเป็นส่วนด้วย8ก็ต้องคูณด้วยจำนวนนับที่มันเท่ากันทั้งเศษและส่วนนะคะก็คือคูณด้วย4ดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นเศษ4ส่วน8ลบกับเศษ3ส่วน8ก็คือ ผลลบก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน8ตรงนี้นะคะดังนั้นแก้วตาก็จะมีวุ้นดอกอัญชันมากกว่าวุ้นใบเตยเศษ1ส่วน8ของถาดนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราจับสังเกตนะคะเราจะดูว่าการบวกหรือการลบเศษส่วนนะคะที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วจึงนำตัวเศษมาบวกหรือลบกันนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ให้หาผลบวกของ เศษ4ส่วน5บวกกับเศษ9ส่วน10นะคะเริ่มต้นก็คือการทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะคะการทำตัวส่วนให้เท่ากันนั้นมีด้วยกันอยู่2วิธีวิธีที่1ก็คือคูณใช่ไหมคะเวลาเราคูณก็ต้องคูณด้วยจำนวนที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นส่วนด้วย10ฉะนั้น5คูณอะไรเป็น10ก็5คูณ2เมื่อคูณ2เข้าไปในตัวส่วนแล้วตัวเศษก็ต้องคูณด้วยนะคะก็จะได้กลายเป็น เศษ8ส่วน10นะคะบวกกับเศษ9ส่วน10ฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะ เวลาเราทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วเรานำเฉพาะตัวเศษเท่านั้นนะคะที่มารวมกันก็คือ8บวก9ก็ได้เท่ากับ17ส่วนก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือส่วนด้วย10นะคะทีนี้จากตรงนี้นะคะเศษ17ส่วน10ตรงนี้เนี่ยเขาเป็น เศษเกินดังนั้นนะคะเราควรจะตอบเป็นจำนวนคละนะคะการที่เราจะทำให้เป็นจำนวนคละได้นะคะเราก็จะใช้การหารนะคะโดยที่ตัวตั้งก็คือ17นะคะตัวหารก็คือ10แบบนี้นะคะหารจะหารสั้นหรือหารยาวก็ได้แล้วแต่ใครถนัดนะคะตอนนี้ครูแสดงด้วยการหารสั้นนะคะ10หาร10คูณอะไรได้17ก็10 1 10 12 20ไปได้ละได้แค่10 1 10ใช่ไหมคะลบ17ลบ10ก็เหลือเศษเท่าไหร่ก็เหลือเศษ7ตรงนี้ดังนั้นนะคะเมื่อเขียนเป็นจำนวนคละก็จะได้เท่ากับ1เศษ7ส่วนด้วย10นั่นเองนะคะอันนี้คือการหาผลบวกของเศษส่วนนะคะต่อไปข้อที่2นะคะให้หาผลลบของเศษ12ส่วน16ลบกับเศษ5ส่วน8ตรงนี้นะคะตัวส่วนไม่เท่ากันฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะการทำตัวส่วนให้เท่ากัน มี 2 วิธีใช่ไหมคะ ก็คือวิธีแรกคือการคูณนะคะ กับวิธีที่ 2 ก็คือการหารนะคะ ถ้าเริ่มต้นโดยการคูณแสดงว่าเราต้องทำ8ให้ไปเท่ากับ 16 ใช่ไหมคะ 8 คูณอะไรได้ 16 ก็ 8 คูณ 2นะคะ ข้างล่างคูณ 2 ข้างบนก็คูณ 2 ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ 10 ส่วน 16 นะคะ เศษ 12 ส่วน 16 ลบกับเศษ 10 ส่วน 16 ก็จะได้เท่ากับเศษ 2 ส่วน 16 ซึ่งตรงนี้เศษ 2 ส่วน 16 ยังไม่ใช่เศษส่วนดังต่ำ ฉะนั้นเราสามารถหารต่อได้ก็คือหารด้วย 2 ทั้งเศษและส่วน พอหารด้วย 2 ปุ๊บจะกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษ 1 ส่วน 8 นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีของการหารนะคะ ถ้าเป็นวิธีของการหารก็คือการทำให้ 16 นั้นกลายไปเป็น 8 นะคะทำให้ 16 กลายเป็น 8 ดังนั้น 16 หารอะไรได้ 8 ก็ 16 หาร 2 ข้างล่างหาร 2 ข้างบนก็หาร 2 นะคะ ก็จะได้เป็นเศษ 6 ส่วน 8 ลบกับเศษ 5 ส่วน 8 6 ลบ 5 ก็เหลือ 1 นะคะ ส่วนก็ยังเป็นส่วนด้วย 8 เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ สามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ ทั้งทำตัวส่วนด้วยการคูณนะคะ ตัวส่วนให้มันเท่ากันด้วยการคูณกับตัวส่วนให้มันเท่ากันด้วยการหารนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ 3 นะคะ ให้หาผลลบของ 2 นะคะ ลบกับเศษ 3 ส่วน 7 จริงๆแล้วนะคะ 2 ตัวนี้นะเขามีตัวส่วนเหมือนกัน แต่เขาไม่เขียนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนนับ จริงๆแล้ว 2 ตัวนี้คือส่วนด้วย 1 ค่ะนักเรียนนะคะ คือส่วนด้วย 1 ฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำส่วนด้วย 1 ให้เป็นส่วนด้วย 7 ก็คือการคูณด้วย 7 เข้าไปนะคะ ทั้งเศษและส่วนนะคะ ดังนั้น 2 คูณ 7 ก็ได้เท่ากับ 14 1 คูณ 7 ก็ได้ 7 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำมาลบกันเฉพาะตัวเศษนะคะ ก็คือ 14 ลบกับ 3 นะคะ 14 ลบกับ 3 ก็เหลือ 11 นะคะ 14 ลบกับ 3 ก็เหลือ 11 ส่วนด้วย 7 ตัวนี้เป็นเศษเกิน ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละโดยการหารนะคะ 11 ไว้ข้างใน แล้วก็ 7 เป็นตัวหาร 7 คูณอะไรได้ 11 7 1 7 7 2 14 เลย แล้วก็ 7 1 7 เสร็จแล้ว 11 ลบออก 7 ก็เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ 4 ฉะนั้นจำนวนคละที่ได้ออกมาก็คือ 1 เศษ 4 ส่วน 7 นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ใน ปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ข้อแรกนะคะ ให้หาผลบวกค่ะ ข้อนี้หาผลบวกของใครบ้างนะคะ ก็วิธีทำนะคะ เริ่มต้นจากเศษ 17 ส่วน 24 บวกกับเศษ 5 ส่วน 6ฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องทำให้ส่วน 6 เนี่ยเป็นส่วนด้วย 24 ใช่ไหมคะ ดังนั้นทำจากเลข 6 ให้เป็น 24 เราจะใช้การคูณนะคะ6 คูณเท่าไหร่ได้ 24 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 ดังนั้นข้างล่างคูณ 4 ข้างบนก็คูณ 4ก็จะเป็นเศษ 17 ส่วน 24 บวกกับเศษ 20 ส่วน 24 ฉะนั้นแล้วตอนนี้ ตัวเศษบวกกับตัวเศษนะคะบวกกันได้เท่าไหร่ก็ได้เท่ากับเศษ 37 ส่วน 24 เสร็จแล้วทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละโดยใช้การหารนะคะเอา 37 ตั้งนะคะแล้วหารด้วย 24 หา 24 1 24 24 2 48 เลยนะคะเสร็จแล้วเหลือเศษเท่าไหร่นะคะ ก็จะเหลือเศษอยู่ 7 ใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ 7 เศษเหลือเท่าไหร่เศษเหลือ 10 เท่าไหร่คะ13เนาะเหลือเศษ 13 นะคะ ฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น1เศษ13ส่วน24นั่นเองนะคะ แล้วเราก็ตอบนะคะ1เศษ13ส่วน24แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือข้อแรกนะคะต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่2นักเรียนมาดูกันต่อเลยมันเป็นการหาผลบวกของเศษ2ส่วน9บวกกับเศษ บวกกับ2นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้เริ่มต้นนะคะวิธีทำค่ะนักเรียน เศษ2ส่วน9บวกกับ2 2ตัวนี้คือส่วนด้วย1ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะทำ1ให้เป็น9ดังนั้นก็จะบวกกับเศษ2คูณ9ส่วนด้วย9แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะเศษ2ส่วน9ก็บวกกับเศษ18ส่วน9เศษบวกเศษนะคะส่วนยังคงเดิมนะคะ เศษบวกเศษก็จะเป็น20ส่วนด้วย9ทำให้เป็นจำนวนคละโดยใช้การหารนะคะ20 9 1 9 9 2 18เหลือเศษเท่าไหร่คะเหลือเศษ2ฉะนั้นก็จะกลายเป็น2เศษ2ส่วน9นั่นเองนะคะ ข้อนี้คือข้อที่2ค่ะ ผลบวกนะคะ โอเคนะคะต่อไปข้อที่2ใหญ่นะคะให้หาผลลบค่ะนักเรียนนะคะ ผลลบวิธีทำข้อที่1นะคะ เศษ5ส่วน2ลบกับเศษ5ส่วน4ตรงนี้นักเรียนต้องทำเศษ2ให้เป็นส่วนด้วย4โดยใช้การคูณนะคะ ฉะนั้นคูณ2เข้าไปคูณ2เข้าไป ลบกับเศษ5ส่วน4ก็จะกลายเป็นเศษ10ส่วน4ลบกับเศษ5ส่วน4ดังนั้นตอนนี้มันก็คือ10ลบกับ5แล้วก็ส่วนด้วย4ก็เท่ากับเศษ5ส่วน4หรืออะไรคะ ตัวนี้5ตั้งแล้วหารด้วย4 4 1 4เหลือเศษอะไรคะ เหลือเศษ1ใช่ไหมคะ5ลบ4ก็เหลือ1ฉะนั้นก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน4นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2เศษ30ส่วน7นะคะลบกับเศษ3ส่วน14ตรงนี้ทำส่วน7ให้เป็น14โดยใช้การคูณนะคะก็จะเป็นเศษ30ส่วน7คูณอะไรเป็น14ก็คูณ2คูณ2ลบกับเศษ3ส่วน14นะคะก็จะเป็นเศษ60ส่วน14ลบกับเศษ3ส่วน14แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น60ลบกับ3ส่วนด้วย14ก็จะกลายเป็น57ส่วนด้วย14ทีนี้ก็ไปตั้งหารนะคะไปตั้งหารนะคะ57เป็นตัวตั้งตัวหารคือ14 57ไม่ใช่54 57ตั้งแล้วก็หารด้วย14 14 4ใช่ไหมคะ14 4ได้56 56ก็เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ1ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ได้เป็น4เศษ1ส่วน14นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการหาผลลบนะคะถ้านักเรียนต้องการลบหรือบวกนะคะนักเรียนต้องทำตัวส่วนของเศษส่วนทั้งคู่ให้เป็นจำนวนเดียวกันนะคะก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันพอได้เท่าไหร่แล้วนะคะนำตัวเศษนะคะมาบวกหรือลบกันได้เท่านั้นนะคะส่วนตัวส่วนนั้นจะเป็นเลขตัวเดิมอยู่นะคะเป็นเลขตัวที่เราทำมานั่นแหละค่ะอย่างเช่นข้อนี้ตัวส่วนทำให้เป็น4ก็เวลาตอบก็เป็นส่วน4นะคะตัวนี้ทำให้เป็น14เวลาตอบมาก็เป็นส่วนด้วย14เห็นไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องกลับไปทำก็คือแบบฝึกหัดที่ 6.13 นะคะสำหรับวันนี้ พอแค่นี้สวัสดีค่ะ